สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index เจ็ดสิบ จังหวะนี้ เจ็ดสิบสอง เราเหลืออีกประมาณ สาม สัปดาห์กว่าๆ ก่อนที่ทาง SEC ต้องพิจารณาอนุมัติ Ethereum Spot อี ที เอฟ ของทั้ง ARK Invest และก็ VanEck ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่จะถึงนี้ นะครับ ทีนี้ล่าสุดมันมีข่าวออกมาบอกว่า การเข้าประชุมระหว่างกลุ่มสถาบันที่ยื่นขอ Ethereum Spot อี ที เอฟ กับทางฝั่ง SEC เนี่ย เป็นไปได้อย่างไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะทางกลุ่มสถาบันเนี่ย ก็โต้แย้งว่าในเมื่อ SEC อนุมัติ Ethereum Future อี ที เอฟ ในปีที่แล้วเนี่ย มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาที่ SEC จะอนุมัติ Spot อี ที เอฟ เพราะ Spot อี ที เอฟ มีความเสี่ยงน้อยกว่า Future Manipulate ได้ยากกว่านะครับ แต่ปรากฏเกิดอะไรขึ้นทาง SEC ไม่ได้ให้ความเห็นอะไรกับประเด็นนั้นเลย นะครับ จนกระทั่งล่าสุดวันนี้มีข่าวนะครับ บอกว่า ผู้เชี่ยวชาญด้านกองทุน อี ที เอฟ เขาออกมาลงความเห็นนะลงความเห็นว่าดูเหมือนการ อนุมัติ Ethereum Spot อี ที เอฟ น่าจะถูกเลื่อนเป็นช่วงท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ หรือหลังจากนั้น นะครับ ก็สรุปสั้นๆเลย Ethereum Spot อี ที เอฟ ของสหรัฐอเมริกาอาจจะต้องรอไปก่อน ในขณะที่ฝั่งฮ่องกง อนุมัติแล้วทั้งฝั่ง Ethereum Spot อี ที เอฟ และในฝั่งของ Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ เราต้องลุ้นว่าทางฮ่องกงเนี่ยมีvolume ที่จัดจ้านนะต้องลุ้นว่ามีความคึกคักหลังจากที่เปิดให้เทรดในวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ คำพูดที่ว่า bull market รอบต่อไป จะถูกดันด้วยฝั่งเอเชียเนี่ยมันมีการพูดกันหนาหู นะเพราะนั้นในอนาคตเราอาจจะเปลี่ยนมาดูข่าวหรือเปลี่ยนมาตามข่าวนโยบายกำกับดูแลของทางฝั่งฮ่องกงฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่มากกว่าทางฝั่งสหรัฐอเมริกาก็ได้นะครับ ก็ต้องมาลุ้นไปด้วยกันว่า จะมีvolume เยอะหรือเปล่าอย่างที่เราวาดฝันไว้นะครับ ต่อไปมาพูดถึงอีกข่าวที่เกี่ยวกับ Ethereum นะข่าวเกี่ยวกับบริษัทที่ชื่อ Consensus Consensus เป็นบริษัทที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ MetaMask Wallet แล้วก็เป็นบริษัทที่พัฒนาหรือมีส่วนร่วมในการพัฒนา Ethereum Blockchain ล่าสุดมีข่าวว่าเขายื่นฟ้อง SEC นี่นะครับ เขาบอกว่า Consensus sues SEC challenging its approach to Ethereum and seeking court intervention นะครับ ผู้สาชาวบ้านคือ Consensus ฟ้อง SEC เพื่อคัดค้านมุมมองของ SEC ที่มีต่อ Ethereum บนชั้นศาลนะครับ ในรายละเอียดข่าวเนี่ยเขาบอกว่า SEC พยายามที่จะออกมาควบคุม Ethereum ออกมาวาง Ethereum บนหมวดหมู่ของ Security แต่บริษัทของเราเนี่ยเราต้องการที่เห็น Ethereum เป็นบล็อกเชนที่มอบประโยชน์ให้กับทุกคน รวมถึงเหล่าสถาบันที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบล็อกเชนที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก SEC ไม่ควรใช้อำนาจเกินขอบเขต SEC เป็นหน่วยงานที่สร้างความโกลาหลให้กับอุตสาหกรรมคริปโต ตรงนี้เห็นด้วยนะครับ เราจะสู้เพื่อ Ethereum เพราะ Ethereum เป็นของพวกเราทุกคนประมาณนี้นะครับ สรุปคือเขาจะให้ศาลตัดสินว่า ETH เป็นหรือไม่เป็น Security นะครับ สิ่งที่ชุมชนคริปโตรอคอยนะรอคอยว่าเมื่อไหร่จะมีโปรเจกต์ฟ้อง SEC เมื่อไหร่จะมีกลุ่มสถาบันฟ้อง SEC ตอนนี้เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้ถามว่าในอนาคตเนี่ยมันก็เป็นได้หลายรูปแบบนะมันอาจจะมองได้ว่า SEC ถูกฟ้องทีไรแพ้ทุกที SEC ถูกอุทธรณ์ทีไรก็แพ้ทุกทีนะครับ แต่ถ้าคริปโตโปรเจกต์หรือในกรณีของ Consensus เนี่ยถ้าเขาชนะมันก็จะเป็นชัยชนะแบบ case by case มันก็ยังไม่มีการออกมาฟันธงว่าอะไรเป็นหรืออะไรไม่เป็น security นะครับ สิ่งที่ตลาดลุ้นจริงๆเนี่ยลุ้นว่าทางสภาคองเกรสจะเข้ามาฟันธงนะสภาคองเกรสต้องออกมาตีความเลยว่า ถ้าเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ETH Cardano Solana เป็นหรือไม่เป็น Security นะเพราะไม่งั้นนึกภาพ Developer นักพัฒนาใช้เวลา สองถึงสาม ปีหรือมากกว่านั้น กว่าจะพัฒนาเสร็จ พัฒนาเสร็จปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นถูกฟ้อง ปรากฏทำงานฟรีนะครับ เช่นกันนักลงทุนตาดำๆเนี่ยเราลุ้นเรารอเราติดดอยเรา ดี ซี เอ ทุกสัปดาห์ทุกเดือนเนี่ยแต่ปรากฏ สอง ปี สาม ปีให้หลังประธานแกรี่ออกมาบอกว่าโปรเจกต์เราเป็น Security ตรงเนี้ยคือฝันร้ายนะครับชุมชนคริปโตมองได้หลายแบบนะบนโลกคริปโตเนี่ยมีคนมองว่าดีนะที่มีประธานแกรี่เราจะได้ช้อนของถูกเราจะได้คนที่ตกรถจะได้เก็บของได้นะครับจะมองอย่างนั้นก็ได้แต่เพื่อนๆอย่าลืมว่าคนที่กำลังจะเข้ามาหรือคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยเขาต้องมองแล้วว่าเขาควรจะเข้ามาดันของถูกให้เป็นของแพงหรือเปล่าในเมื่อทุกโปรเจกต์มันมีปัญหาตลอดเนี่ย SEC ฟ้องโปรเจกต์โปรเจกต์ฟ้อง SEC วนไปแล้วก็วนมาตรงเนี้ยเป็นอะไรที่เราต้องภาวนาให้ทุกอย่างเนี่ยมันมีความชัดเจนโดยเร็วนะครับการเก็บของถูกเนี่ยมันมันมองอย่างนั้นก็ได้นะแต่แต่ถ้ามันยิ่งนานไปเนี่ยมันยิ่งคาราคาซังนะครับเพื่อนๆทางบ้านถ้าเกิดคุณเดินอยู่วัดพระแก้วและเจอประธานแกรี่หรือเดินอยู่แถวข้าวสารและเจอประธานแกรี่คุณจะทำยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม